หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา อืม ทำไมเราจะต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนะ มันจำเป็นไหม
ไม่จำเป็นเลย
เออ ไม่จำเป็นเลย แต่เราต้องจำยอม ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ใครหนอออกแบบตรงนี้นะออกกฎนี้มาบังคับ สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะเราเนี่ย มันเกี่ยวอะไรเรายังไม่รู้จักเลยเนี่ย รู้จักไหม ก็นั่นสิจ๊ะ ชื่อเสียงเรียงนามอะไรเราก็ไม่รู้จักเลยเนี่ย หน้าตาก็ไม่เคยเห็นนะแต่อยู่ๆก็ออกกฎแห่งกรรมมาบังคับเราเนี่ย มันยุติธรรมไหม นี่แหละจ้านี่แหละจ้าเนี่ย โอ้นานๆทีก็จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นในโลก และกว่าท่านจะบังเกิดขึ้นตั้งแต่สั่งสมบารมี มายาวนานเดี๋ยวทบทวนหน่อยสิจ้าว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามประเภทเนี่ยกว่าจะบังเกิดขึ้นสักพระองค์ขึ้นมาเนี่ยจะจะต้องสร้างบารมียาวนานแค่ไหนหนึ่งปัญญาธิกะพุทธเจ้า
ยี่สิบอสงไขยกับเศษแสนมหากัป
จ้าสัทธาธิกะพุทธเจ้าสอง
สี่สิบอสงไขยกับเศษแสนมหากัป
จ้าสามวิริยาธิกะพุทธเจ้า
แปดสิบอสงไขยกับเศษแสนมหากัป
จ้าอาสงไขยนี่มันนับชาติกันไม่ถ้วนทีเดียวเลยจ้า นี่จ้าสำคัญทีเดียวเนาะ มันนานมากเลย เอ๊ะใครจำได้บางอสงไขยก็นับกันยังไงยันเนี่ย ตัวเลขยังไงเนี่ย ล้านล้าน ยกกำลังร้อยหกสิบหรือไงก็จำไม่ได้ ได้ไหมลูก
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบคืออะไรจ๊ะ
เติมศูนย์ไปอีกร้อยสี่สิบตัว
จากจากจากเท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งหนึ่งแปดเรื่อยเลย
จาก
อสงไขยเนี่ย
จากหนึ่งครับ
จากหนึ่งเติมศูนย์ไปอีก ร้อยสี่สิบตัวก็ไปไปนับกันเอาเองแล้วกัน ชาติ นี่นะ กับเศษแสนมหากัปมันยาวมากกว่าจะบังเกิดขึ้นนี่นะจ๊ะ แล้วก็มาสอนวิธีการ สอนให้เรารู้จักว่าเราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมและเราจะหลุดพ้นได้อย่างไร นี่เนาะ กว่าจะมีสักพระองค์หนึ่งก็โอ้ยาวนาน ก็มีผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอน ของพระองค์ก็ได้ก็พ้นจาก กฎแห่งกรรมนี้พ้นก็ด้วยวิธีเดียวคือต้องไม่เกิดอีก นี่นะจ๊ะ เพราะเกิดบ่อยๆก็แก่แก่บ่อยๆและก็ ใช่ก่อนตายมันต้องเจ็บก่อนที อาเกิดบ่อยๆก็ต้อง นี่แก่บ่อยๆนี่นะ นี่นะแล้วก็ อาเจ็บบ่อยๆแล้วก็ ตายบ่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะ ดีไหม อ่า นี่มันจะมีวิธีเดียวแต่นั่นคือต้องหลุดออกจากภพสามนะ จากวังวนนี้ นี่เนาะ ต้องพ้นภพสาม จะพ้นก็ต้องขจัดสิ่งที่ทำให้มันติดอยู่ตรงนี้ คืออาสวะกิเลส ตามทันไหมจ๊ะ นี่จะต้องเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ ในใจให้หมดสิ้น เออ ด้วยวิธีการหยุดนิ่งอย่างเดียวนี่แหละจ๊ะ ต้องหยุด หยุดนิ่งอย่างชีวิตจริงๆของมนุษย์จริงๆ เพื่อ หยุดนิ่งเนี่ย หยุดนิ่งคือเรื่องจริงของชีวิต นอกนั้นเป็นเรื่องเด็กเล่นขายของ เล่นทำมาค้าขาย เล่นนู่นเล่นนี่ เล่นเป็นนู่นเล่นเป็นนี่ <laughs> เออ อันนี้นะ <laughs> เล่นเป็นอะไรก็นึกๆต่อๆก็แล้วกัน แต่เรื่องจริงเป็นเรื่องเดียวคือเรื่องหยุด นิ่งเห็นไหมจ๊ะ พอใจหยุดนิ่งดิ่งไปสู่ภายในความสว่างเกิดขึ้นก็เห็น เห็นอะไรต่ออะไรต่างๆ รวมทั้ง เห็นกิเลสอาสวะ แม้ไม่เห็น ผู้ส่งมาก็ตามนี่เลยจ้ะ นี่สำหรับผู้ที่พ้นวัฏฏะ นี่จะต้องไปขจัด ไอ้ต้นเหตุตรงนี้แหละ จึงจะหลุดพ้นได้ แต่พระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยจ้ะ ท่านสาวไปอีกนะ เพราะว่าอ๋อถ้าจะมามัว นี่นะกว่าจะหลุด <laughs> กิเลส ให้พ้นวัฏฏะได้เนี่ย สู้ไม่มีวัฏฏะดีกว่า
เออ
นี่จ้ะ พันหรือวัฏฏะจึงเกิดขึ้น
อ๋อซา
อ่า นี่จ้ะ คือสาวไปหาต้นเหตุ นี่เลยจ้ะ ซึ่งก็พบว่านั่นคือพญามาร เพราะฉะนั้นการปราบมารก็เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลย นี่นะ ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะ ทำมายาวนาน และมีอีกประโยคหนึ่งที่อยู่ในบทเทศของท่านที่ เราจะต้องนักเรียนเก่าต้องทบทวน นักเรียนใหม่ก็ต้องศึกษา ท่านกล่าวประโยคนี้ในชั้นในบทเทศท่าน ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ถึงนิพพานถอดกาย นี่นะจ๊ะ ที่ถอดออกเอาขันธ์ห้าออกทั้งหมดทุกๆขันธ์เนี่ยนะ เหลือแต่กายทำอรหัตผล เขาเรียกว่านิพพานถอดกาย ต้องถอดกายเข้านิพพาน ถ้าไปถอดกายก็เข้าทั้งแท่ง คือปรับสภาวะกาย นี่นะ ให้สะอาดบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆๆสวยงามไปเรื่อย จนกระทั่งถึงจุดที่วุบ ไปได้นี่นะ ท่านไม่ได้กล่าวถึงนั้น แต่ท่านบอก ตลอดแสนโกฏจักรวาลนั้นจักรวาลนี่จะสี่เลขสี่แล้วนะ เอาอีกไหม
เอาครับเอา
<laughs> ตลอดแสนโกฏิจักรวาลนั้นอนันตจักรวาลนิพพานต่อกาย อนันตจักรวาลคือจักรวาลที่ นับไม่ถ้วน ซึ่งล้วนมีสรรพสัตว์เกิดขึ้นมีสรรพสิ่งทั้งหลาย นี่นะ ไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมารเลย
โอ้
อันนี้อันตรายจ้ะ
ครับ
ไอ้ที่ไม่รู้แปลว่าต้องมีบางสิ่งไปทำให้ไม่รู้
ครับ
นี่นะจ๊ะ แล้วก็ต้องให้ตรึงไปติดอะไรที่มันเพลินๆจะได้เพลินๆจะไม่ต้องมานั่งคิดว่า
ครับ
อะไรทำให้มาไม่รู้ตรงนี้
ครับ
คือจะได้ไม่ต้องวนๆกันอยู่กันเนี่ย อันตรายไหม
อันตราย
เห็นไหมนี่เนาะอันตรายนะ ความไม่รู้นี่เป็นอันตรายแปลว่ามีตัวที่ มีผู้ที่ส่งอะไรมาบางอย่างทำให้ บดบังความรู้ และก็เปลี่ยนเปลี่ยนความรู้นั้นเป็นความไม่รู้นี่ไง นี่ท่านกล่าวไว้ในบทเทศมีบรรทัดหนึ่ง ตลอดแสนโกฏิจักรวาลอนันตจักรวาลนิพพานต่อกายไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมารเลย นี่จ้ะที่ท่านกล้าพูดนี้เพราะท่านไปเห็น โดยเหตุนี้จึงจำเป็นจะต้องให้รู้กัน ที่จะรู้ได้ต้องลุยกันสะบั้นในแหลกด้วยหยุดกันนิ่งนี่แหละ ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระผู้ปราบมารนี่ไง นี่ไง ตามทันไหม นี่นะถ้าปราบไปแล้วก็อ๋อไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายดีไหม คือ ยิ่งแก่ยิ่ง แข็งเหมือนเพชรเหมือนพลอยเหมือนสุขใสเข้าไปเรื่อยๆยิ่งแก่ยิ่งสวยงามแต่ปัจจุบันเรายิ่ง
ยิ่งแก่ยิ่งงอมงอม
ยิ่งแก่ยิ่งงอมนี่นะ ตายไม่แคร์แต่หน้าแก่ไม่ได้อ่านี่นะ <laughs> เออ ใช่ป่ะจ๊ะ ตายนะไม่ค่อยแคร์แต่ว่า ไม่ได้อาตายเดี๋ยวไม่ถึงตรงนี้เลย <laughs> นี่นะ สำหรับ สาเหตุที่ทำให้คุณแม่ของลูกต้องมาเสียชีวิตด้วยอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออก ตอนอายุแปดสิบห้าปีนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ เศษของวิบากกรรมที่คุณแม่ของลูกได้เคยใช้แรงงานคนและสัตว์แบบโอเวอร์โหลด
หนักเกิน
หนักเกินไปในหลายพุทธันดรก่อนๆนู้น
โอ้
ก่อนๆนู้นนะ
โอ้
หลายพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์มาตรัสรู้แล้วเนี่ย วิบากกรรมนี้ยัง หาช่องที่จะส่งผล ก็ได้ช่องตามมาส่งผลในช่วงที่คุณแม่ลูกหมดอายุขัยพอดี
โอ้
นี่มาช่วงตรงนั้น อยากฟังไหม
อยากฟัง
เรื่องก็มีอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟัง
ในภพชาติดังกล่าวในคุณแม่ลูกกับตัวลูก ก็ได้กลับมาเป็นแม่เป็นลูกกันเหมือนอย่างในภพชาติปัจจุบันนี้ ซึ่งตัวท่านในภพชาตินั้นเกิดเป็นกุลธิดาสุดสวยโสภา อยู่ในครอบครัวที่ทำการเกษตร ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับเมืองหลวงของแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวชในยุคสมัยโน้น
โอ้
เมื่อหลายๆพุทธันดรนู้น ตามทันไหมจ๊ะ
ผ่าน
ดูสิไหมจ๊ะเนี่ยเขาพยายามหาช่องที่จะ ส่งผลนี่ไง บังคับเอากิเลสมาบังคับให้สร้างกรรม แล้วก็มีวิบากรองรับ อย่างนี้ชงเองกินเองนี้ยุติธรรมไหม
ไม่
ไม่ยุติธรรมเลยนี่นะจ๊ะ ซึ่งครอบครัวแม่ลูกในภพชาตินั้นจะทำการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรหลากหลายชนิด และมาถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ครอบครัวคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นก็จะใช้ เกวียนบรรทุกผลผลิตทางการเกษตรเหล่านั้น ไปขายในเมืองหลวงแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวชในยุคสมัยนั้น และด้วยความที่ตัวคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีดี มีความรับผิดชอบมีน้ำใจ และก็เป็นที่รักของทุกๆคนในครอบครัวรวมถึงลูกน้องทุกๆคน ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้คุณพ่อคุณแม่ตัวของตัวของตัวท่านนะจ๊ะ ในภพชาตินั้น มอบหมายท่านทำหน้าที่ดูแลกิจการการเพาะปลูก และกิจการค้าขายของครอบครัวในเวลาต่อมา เรียกได้ว่าตัวท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สำคัญของครอบครัวเลยทีเดียว ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งคุณแม่ลูกในภพชาตินั้น ก็ได้ทำหน้าที่ดูแลกิจการของครอบครัวได้เป็นอย่างดี มาโดยตลอดจนกระทั่งมาถึงช่วงฤดูกาลหนึ่ง พืชผลทางการเกษตรในไร่ที่คุณแม่ตัวลูกได้เพาะปลูกเอาไว้ ก็พร้อมใจกันอเลเต้เจริญเติบโตและงอกงามเป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ ผลผลิตทางการเกษตรในไร่ของท่านในภพชาตินั้น มีจำนวนมากกว่าในทุกฤดูกาลที่ผ่านๆมา ซึ่งก็ทำให้คุณแม่ของลูกรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่กำลังจะได้เม็ดเงินก้อนใหญ่ ซึ่งเป็นผลกำไรจากการขายผลผลิตทางการเกษตรล็อตนี้ ตามทันไหม แต่ด้วยความที่คุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น ไม่ทันได้คิดคำนึงถึงปริมาณของผลผลิต ทางการเกษตรซึ่งมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น กับแรงงานคนและสัตว์ที่มีอยู่ ซึ่งมีปริมาณอยู่เท่าเดิม แต่เห็นได้เองจึงทำให้ลูกน้องทุกคนและสัตว์ที่เป็นพาหนะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าลาหรือวัวเป็นต้น ต้องขนสินค้าหนักมากขึ้นไปกว่าเดิม ตามทันไหมจ๊ะ หรือพูดง่ายๆคือสินค้ามีเยอะ เกินกว่าคนและสัตว์ที่ขน ที่ขนสินค้าจะรับได้นั่นเอง เพราะว่าทั้งคนทั้งสัตว์ก็มีเท่าเดิมแต่สินค้ามีมากกว่าเดิมมีตามทันไหมจ๊ะ นี่จ้ะ นี่เช่นเช่นนี้นี่ไหมจ๊ะนี่ ต้องเอาช้างมาทุกเลยเคยเห็นช้างรู้จักช้างไหมจ๊ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ช้างมันตัวเท่าแมวอะค่ะ ช้างมีห้าขาแล้วก็ โอ้ยสี่ขานะครับ อีหลบแฟนนี่นะคะ
เด็กนี่หัวเราะอร่อยดีนะ อร่อยมอแดนอร่อยเลยนะ และด้วยความที่ปริมาณเกวียนที่จะขนสินค้าก็มีอยู่จำนวนเท่าเดิมนี่เอง คุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นเนี่ย จึงสั่งให้ลูกน้องท่านขนสินค้าใส่เข้าไปในเกวียนแต่ละเล่ม ให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็เป็นผลทำให้เกวียนบางเล่มเกิดการชำรุด เช่นล้อเสียล้อคดหรือล้อฝืดเป็นต้น เมื่อเกวียนเกิดการชำรุดเช่นนั้นเนี่ย จึงทำให้สัตว์ทั้งหลายที่ต้องขนสินค้าหนักมากอยู่แล้วเนี่ย ต้องออกแรงลากเกวียนมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเป็นอย่างมาก นี่เนาะ กอบกับในระหว่างที่คุณแม่ตัวลูกที่ภพชาตินั้นเนี่ย กำลังขนสินค้าไปขายที่เมืองหลวงนั้น ก็มีฝนตกลงมาเรื่อยๆ เป็นระยะระยะซึ่งก็ส่งผลทำให้เนี่ย ถนนหนทางที่ ขบวนสินค้าจะต้องเดินทางผ่านไปเจิงนองไปด้วยน้ำ พอเป็นเช่นนี้ก็ยิ่งทำให้การ เดินทางของขบวนสินค้ามีความยากลำบากมากขึ้นไปอีก นี่นะจ๊ะทั้งพาหนะเอ่ยสัตว์ที่ขนลากทั้งผู้คนก็ลำบากมีสิ่งเดียวเท่านั้นที่ร่าเริงคือ
คางคก
<laughs>
ฝนเอ่ยฝนตกคางคกได้ใจร้องเพลงเรื่อยไปเพราะมันชอบใจสายฝนฝนซาฟ้าเปิดเสียงนกกระจอกจิกจิกจอกจอกมันบอกดีใจ
น้ำนองไหลมาฝูงปลาชอบใจร้องเพลงเรื่อยไปเพราะมันชอบใจน้ำนะแล้วพอน้ำแห้งมดแดงได้ท่าร้องเพลงออกมาว่ามันได้ปลาไปกินร้องเพลงดังจังเลยคงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจดี ร้องแล้วอารมณ์ดีครื้นเครง
อืม ด้วยความที่คุณแม่ตัวลูกในภพชาตินั้นน่ะ กลัวว่าถ้าหากผลผลิตทางการเกษตรโดนฝน เป็นระยะเวลานานก็อาจจะทำให้ ผลผลิตเหล่านั้น เกิดการเน่าและเสียหายก่อนที่จะนำไปขายได้ ด้วยความรู้สึกที่กลัวว่าสินค้าจะเสียหายนี่เองเนี่ย จึงทำให้การเดินทางในครั้งนี้ถูกเร่งรัดด้วยเวลาแบบสุดๆเรียกได้ว่าเป็นการขนส่งสินค้าไปขายในครั้งนี้เนี่ย ทำให้ทั้งคนและสัตว์ต้องได้รับความลำบากและเหน็ดเหนื่อยแบบโอเวอร์โหลด เป็นอย่างมากถึงมากที่สุดนั่นเองนี่นะจ๊ะโอ้นี่ครูไม่อยากอยากจะเล่าให้ยาวกว่านี้แต่เรื่องมันจำเป็นจ้ะ
เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นทำยังไงได้ เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นต้องเข้าใจ เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นทำยังไงได้ เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นต้องเข้าใจ ก็เรื่องมันจำเป็นต้องเข้าใจ